ในวัดพระศรีสรรเพชญ์มีทั้งพระวิหารหลวงและวิหารราย รูปแบบสถาปัตยกรรมเดียวกัน คือใช้เสากลมขนาดใหญ่รับน้ำหนักโครงหลังคา ฝาผนังก่ออิฐหนา รับน้ำหนักชายคา ส่วนเสานางเรียง รับน้ำหนักชายคาปีกนก เป็นรูปแบบที่สืบเนื่องมาจากสมัยอยุธยาตอนต้น ส่วนมณฑปจตุรมุขด้านหลังพระเจดีย์สามองค์ ที่มุขทั้งสี่เคยประดิษฐานพระพุทธรูปสี่อิริยาบถ ซึ่งเป็นรูปแบบจากสมัยสุโขทัย แต่ปัจจุบันเหลือเพียงพระพุทธรูปนั่งอยู่ในมุขตะวันออก ศิลปะที่ปรากฏในวัดพระศรีสรรเพชญ์แม้ได้รับอิทธิพลจากศิลปะยุคต่างๆ เช่นสุโขทัย อู่ทอง แต่ก็วิวัฒน์รูปแบบศิลปะสถาปัตยกรรมได้อย่างงดงามอลังการ กลายเป็นเอกลักษณ์ของอยุธยา กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย